ช่วงความสุขส่งถึงบ้านกับคุณหนุ่มอนุวัตรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับวู้ดดี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ทุกครั้งที่คุณหนุ่มมาที่นี่เนี่ยเพราะว่าเหมือนกับคุณจะนำพาความสุขและเรื่องราวของพี่น้องชาวไทยในประเทศนี้มาแชร์ให้เรานะครับ
ถูกต้อง
ครั้งนี้คุณไปที่ไหนมาและบอกเราซิว่าบุคคลที่คุณไปหาเนี่ยเขาพิเศษยังไง
ผมไปนครพนม ไปทางอีสานบ้าง แต่ทีนี้เนี่ยจะไปหาเป็นเด็กหญิงหัวใจแกร่ง
ครับ
เรียนดียากจน แต่วู้ดดี้วู้ดดี้เข้าใจสภาวะที่เด็กคนหนึ่งเพิ่งคลอดออกมาได้เจ็ดวัน
อืม
แม่ก็ยกเขาให้ไปเป็นลูกของคนอื่น
อืม
แล้วเด็กคนนี้เนี่ยรับรู้ตลอดเวลาว่าคนที่อยู่เนี่ยที่เรียกว่ายาย แต่เขาเรียกว่าแม่ แต่สิ่งหนึ่งยายสอนตลอดเวลาว่าอย่าทิ้งพ่อกับแม่บังเกิดเกล้านะลูก เขายังไงก็เป็นผู้ให้กำเนิด ที่สำคัญคือเวลาเราดูข่าวหลาย ๆ ข่าวเนี่ยเราจะเห็นเกี่ยวกับสถาบันครอบครัวโรงเรียน ซึ่งน้องคนนี้ที่เขาแกร่งได้เนี่ยเขาได้ยายที่ดีแล้วได้ครูที่ดีด้วยคือต้องเล่าให้วู้ดดี้ฟังว่าวันที่ผมไปเนี่ยบ้านน้องเนี่ยมีคนไปช่วยเหลือแล้ว
อืม
หลายๆคนบอกว่าบ้านฉันแย่แล้ว ดูสภาพนี้แย่กว่า
น้องชื่อ
น้องจอย
น้องจอยนี่ยืนกับใครครับน้องจอยนี่
น้องจอย คุณยายที่น้องจอยเรียกว่าแม่
ครับ
ซึ่งคุณครูเนี่ยเขามีกิจกรรมแนะแนว
ครับ
คุณครูจะต้องไปเยี่ยมบ้านนักเรียนตามที่ต่างๆ ผลปรากฏว่าคุณครูไปเยี่ยม ครูบอกว่าไม่ช่วยไม่ได้ วู้ดดี้เข้าใจไหมคำว่าบ้านไม่มีข้างฝาเลย
อืม
นี่คือห้องน้ำเอาวู้ดดี้ดู
อืม
นี่คือห้องน้ำถ้าคุณจะเข้าห้องน้ำก็แค่เวิร์กผ้าขึ้นไป
อืม
แล้วก็เข้าไปอยู่ข้างในแล้วก็ปิดผ้า จนคุณครูเนี่ยคุณครูเข้าไปที่บ้านคุณครูบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเราต้องช่วยกัน แล้วก็คุยกับบรรดาศิษย์เก่า
ว่า
ว่ามันมีเคสแบบนี้เอาบ้านให้ดูลักษณะแบบนี้จะช่วยยังไงบ้าง บรรดาศิษย์เก่าทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เด็กคนนี้ไม่ช่วยไม่ได้ เขาก็มีการไปคล้ายๆว่าโพสต์ใน Facebook
ครับ
จนได้เงินมาก้อนหนึ่งเพื่อเอามาทำบ้านหลังใหม่
อืม ครับ
แต่พอมีบ้านหลังใหม่วันที่ผมไปเป็นบ้านหลังใหม่แล้วนะ เป็นบ้านโล่งๆวู้ดดี้ไม่มีอะไรเลย
เหรอ
แต่เวลาคุยกับน้องเนี่ยน้องเป็นเด็กที่มีพลังบวกมาก เขาอยากจบปริญญาโทจบให้สูงๆ แล้วเขาจะกลับมาเป็นครู เหมือนไอดอลของเขา แล้วจะได้ไปช่วยคนอื่นต่อได้
สุดยอดมากเราอยากเห็นแล้วล่ะครับว่าครั้งนี้คุณหนุ่มจะทำให้พี่น้องชาวไทยได้มีความสุขกันขนาดไหนและคุณหนุ่มจะทำเซอร์ไพรส์อะไรกับครอบครัวนี้อีก <laughs> ไปชมกันครับ
ดีครับ สวัสดีครับ น้องจอย คุณย่าชื่ออะไรนะครับ
สุเพียร
สุเพียรเอายืนได้ยืนได้ยืนได้ อันนี้คือบ้านบ้านหลังใหม่เนาะ
ค่ะ
กี่ปีแล้วบ้านหลังนี้
สามปีค่ะ
สามปีแล้ว จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ไม่ได้อยู่แบบนี้
ไม่ค่ะ
สภาพบ้านตอนนั้นเป็นยังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อย
อย่างนั้นเหรอคะ
เป็นอย่างนั้นเป็นเพิงอย่างนั้นนะฮะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ไม่มีฝาบ้านไม่มีอะไรเหรอฮะ
ค่ะ
ไม่มีฝาบ้านแล้วใช้อะไรกันลมกันฝน
มีฝั่งเดียวสังกะสีอ้อมฝั่งเดียว
ฟังสังกะสี
อยู่อย่างนั้นกี่ปีครับ
โอ้ ตั้งแต่เกิดเลยก็ว่าได้เออ
ตั้งแต่หนูเกิดมาก็เป็นบ้านหลังนั้นเลย
ใช่ค่ะ
โอ้อย่างน้อยดีนะตอนนี้บ้านเขาเปลี่ยนไปแล้วนะใช่ไหม
มีบ้านเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนแล้ว แต่แต่คุณยายเนี่ยก็ยังไม่ชินนะ
ครับ
เขาบอกว่านั่งในบ้านไม่ชิน
อืม
ออกมานั่งนอกบ้านแล้วไปนั่งอยู่กระต๊อบข้างๆ
อ๋อเหรอเพราะอยู่กับกระต๊อบมานาน
ใช่ ถูกเขาบอกเขาไม่ชิน
อ๋อ
อ๋อนี่บ้านนี่ห้องของน้องจอย
ค่ะ
ห้องของน้องจอยก็เป็นโล่งๆไม่มีอะไรเหมือนกัน
ไม่มี
ตู้กับข้าวก็คือเป็นตู้หนังสือ
ค่ะ
เออเอามาตั้งนานแล้วตู้กับข้าวไม่ได้ไม่ได้ใส่กับข้าวเลยใส่แต่หนังสือ
เหรอฮะเอ๊เท่าที่สังเกต ไม่ไม่มีทีวีดูเหรอฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะทีวีมันเสร็จมันตายแล้ว
มันเสีย
เสียแล้ว
มันยังไม่ได้ตายมันเสียเฉยคุณยายสิ่งแรกที่พอจะเห็นของบ้านนี้ที่พอจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าคือ
หม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าว เอาพูดง่ายๆเครื่องใช้ทุกอย่างในบ้าน
ไม่ไม่ไม่ work เลย
ไม่มีเลย ไม่มีเลยทีวีไม่มีสิ่งเดียวที่มีคือหม้อหุงข้าวโอ้โห
อื ม
ข้างนอก
อันนี้ใช้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ใช้ได้ค่ะ
ตู้เย็นนี่ยังไงครับ
ตู้เย็นนี่นานแล้วฮะ
ครับ
ตั้งแต่เอาพูดง่ายๆคุณยายยังสาว
หา
เขาบอกได้มาจากชลบุรี
ครับ
แล้วเขาเอามาใช้ยังใช้ได้นะเป็นของซิงเกอร์ฮะไม่ซื้อเลยอ่ะไม่ซื้อเลยนะฮะ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะเครื่องซักผ้าเนี่ย
ใช้ไม่ได้
เครื่องซักผ้าเป็นไงเครื่องซักผ้าใช้ไม่ได้สิ่งที่น้องอยากได้คืออะไรไหม
อะไร
อยากได้เครื่องซักผ้าเพราะว่าน้องมีเสื้อผ้าจำกัด
อืม
หน้าฝน ยายซักให้แต่มันแห้งไม่ทัน
ครับ อืม
อย่างน้องจอยนี่อะไรได้จากไหน
จากครูอะ
ครู
ค่ะเงินเดือนค่ะเดือนละห้าพันบาท
น้องจอยมีเงินเดือน
ใช่ค่ะ
ครูเอามาจากไหนอะฮะ
ที่เขาบริจาคมาช่วยเหลือค่ะ
อ๋อ นี่ฮะ ศิษย์เก่าแล้วก็คุณครูโพสต์ลงในโซเชียลแล้วก็ช่วยกันระดมเงินก้อนหนึ่งไว้ให้น้องได้เรียน
ไม่ได้ค่ะเพราะหนูอยากเก็บไว้
ครับ
ซึ่งเงินก้อนนี้เนี่ยมีคณะกรรมการดูแลอยู่
ครับ
ก็จะให้มาใช้จ่ายภายในครอบครัวของน้อง สี่ห้า คนเดือนละ ห้าพัน เท่านั้นถามตรงๆพ่อแม่น้องเขาอยู่ไหนครับ
ครับ
พ่อแม่น้องเขาก็อยู่บ้านพลแพงเนี่ยบ้านพลแพงใกล้ๆนี่แหละไม่ไกล
อันนี้คือคุณ
ยายไปเอามา
อันนี้เขารู้มาตั้งแต่เด็ก
รู้ค่ะ
ว่าว่าว่าถูกขอมาเป็นลูก
ค่ะ
รู้เขาก็ยื่นให้กับมือเนาะก็รู้อะไร
อ้าวแล้วหนูรู้สึกยังไง
ช่วงหลังๆเขาก็อยากได้คืนอยู่แต่ไม่ให้ยายไม่ให้
พอโตแล้วอยากได้คืน
จ้ะ ตัวตอนตอนเจ็ดปีอ่ะตอน
น้องจอยเคยไปเจอไหม
เคยเจอค่ะ
เขาเจ็ดปีอ่ะ
เคยเจอพ่อพ่อแท้ๆแม่แท้
ค่ะ
เจอเขาก็มาอยู่
ๆมาหา
ค่ะ
อ่าเขาก็มาอยู่
เคยคุยเคยถามอะไรกันไหม
ก็หนูก็เคยไปนอน หาอยู่กับพ่อกับแม่ก็เคยอยู่ค่ะตอนที่ท่านป่วยหนูก็ไปดูแลอยู่
เออ ยังไปดูแล
ค่ะ
ฉันไม่ให้ทิ้ง
อ๋อคุณยายสอนว่า
อย่าทิ้งพ่อทิ้งแม่เลย
ต้องสอนว่าอย่างนี้
<laughs> จ้ะ
เคยถามเขาตรงๆไหม
ไม่ถาม <laughs> เพราะเขาไม่ได้ต้องการหนูหนูก็รู้อยู่
ใฝ่ฝันสูงสุดในชีวิตคือจะเรียนจบระดับไหน
อยาก ปริญญาโทเลยค่ะอยากเป็นครู
อยากเป็นคุณครู
ใช่ค่ะ
ทำไมหนูอยากเป็นคุณครูคะ
หนูเห็นตัวอย่างค่ะตัวอย่างที่ดีตัวอย่างเช่นคุณครูเกวดีก็คอยดูแลหนูอันเนี้ย
คุณครูเวลาไปเรียนที่อยู่ไกลไหมโรงเรียน
หกโลหกกิโลไม่ไกล
อยากพบคุณครู
ครับ
ใจเรียนยังไง
เรนูนครวิทยานุกูล
ใช่ครับ สวัสดีนี่คือห้องที่เขาอยู่ประจำคือห้องสมุดสองคนนี้มีบทบาทสำคัญกับชีวิตน้องจอย
ค่ะ
ถูกไหมฮะน้องจอยเป็นคนยังไง
อ๋อ ก็เขาเป็นคนตั้งใจเรียนมากค่ะ ร่วมกิจกรรม แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขามีความกตัญญูก็ประมาณ
ครูรู้ไหมว่าครู ครูครูเป็นไอดอลของน้องเขา
<laughs>
รู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ
เขาเห็นครูเนี่ย เขาเลยอยากจะเป็นครูในอนาคตความรู้สึกของน้องจอยที่มีต่อคุณครูนี้ เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจที่ครูช่วยเหลือหนู
เป็นแม่คนที่สองได้ไหม
ได้ค่ะ
มีปัญหาอะไรปรึกษาเขาคุณครูตลอดไหม
ค่ะปรึกษาคุณครู
เห็นลูกศิษย์คนนี้แล้วมีอะไรอยากอวยพรลูกศิษย์คนนี้ไหม
อยากให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เห็นเห็นเขามีความสุขครูก็มีความสุขแล้วค่ะ ให้เขาเป็นคนดีแบบนี้ตลอดไป
ครูร้องไห้ครูน้ำตาคลอเพราะว่าครูไม่รู้ว่า ความใฝ่ฝันของลูกศิษย์ของเขาเนี่ย
อยากเป็นครู
อยากเป็นครูแล้วเห็นคุณครูเป็นไอดอล
เหมือนกับทุกคนอยากเป็นกำลังสำคัญให้กับเขาอ่ะเหมือนทุกคนอยากจะช่วยเหลือน้องเขามาก
ใช่ อยากจะช่วยเหลือ
นี่นะคุณดุ่มนะเห็นไหมว่าคนดีอ่ะที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจใฝ่ดีมีแต่คนอยากช่วย
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง นี่
นี่อะไรกำลังจะเกิดขึ้น
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
มาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
คุณทำอะไรอ่ะ
คือตอนแรกอ่ะเราเราบอกกับเขาว่าพี่ พี่ล่ำลาพี่กลับก่อนนะตอนที่เราพาทุกคนไปที่โรงเรียน
อ่า ครับ
ทีมงานซิงเกอร์ไปเซตเนรมิตทุกอย่างอยู่ในบ้านวันนี้นะครับซิงเกอร์มอบทุกอย่างในบ้านหลังนี้เนรมิตให้เป็นบ้านใหม่ของน้องจอยกับคุณยายเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว้าว นี่มีอะไรบ้างมีทีวี
ทีวีนี่เตาแก๊สมีแล้วจะได้ไม่ต้องออกไปข้างนอก
เครื่องซักผ้าด้วยเหรอ
เครื่องซักผ้าด้วย
โห
ให้เครื่องซักผ้าด้วย ให้พัดลมด้วย กับข้าวมื้อแรกจากซิงเกอร์แล้วก็ฝีมือน้องจอยนะครับ ถ้ามีหลายคนบอกว่า จะบริจาคเงินมา ช่วยเหลืออีก น้องจอยเอาอีกไหมคะ
หนูได้รับความช่วยเหลือเยอะแล้วอะค่ะ อยากให้คนอื่นมากกว่า
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
ไม่รับแล้วฮะ
ไม่รับทุนแล้วเนาะ
ไม่รับแล้วคุณผู้ชมถ้าจะบริจาคหรือจะช่วยอะไรน้องบอกน้องไม่รับแล้วน้องบอกว่าถ้าจะให้ให้คนอื่นที่เขาลำบากกว่าหนูดีกว่าวันนี้เราได้กินกับข้าวมื้อแรกจากซิงเกอร์นะครับฝีมือน้องจอยนะครับความสุขทุกสิ่งเป็นจริงที่ซิงเกอร์ครับ
ว้าวมีความสุขมากจริงๆนะครับที่ได้เห็นเรื่องราวของน้องจอยสมบูรณ์แบบเลย
สมบูรณ์แบบคือครั้งนี้จัดให้เต็มเลยเต็มบ้านเลยฮะ
ซิงเกอร์ทำให้ครอบครัวของน้องจอยเนี่ยดีขึ้นมากขนาดไหนคุณหนุ่มเท่าที่คุณเห็น
ดีดีจนเขารู้สึกว่าขอบคุณทุกคนที่ช่วยเขาขอบคุณซิงเกอร์ขอบคุณวู้ดดี้ที่ช่วยเขาเพราะว่าเราเห็นน้ำ
เดี๋ยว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 
ครับ
ผมฟังคุณหนุ่มแล้วผมยังนึกภาพไม่ออก เอาอย่างนี้ไหมฮะ
ฮะ
ผมว่าผมถามเจ้าตัวเลยดีกว่าขอต้อนรับน้องจอยครับ
อ้าว
นี่
เอาน้องจอยมาอ๋อ นี่กำลังสงสัยอยู่ว่า
สวัสดีครับน้องจอยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับกำลังสงสัยอยู่เอ๊ะปกติเรานั่งที่นั่งแค่แบบแค่นี้
ก็คุณหนุ่มอนุวัฒน์เนี่ยมักจะนะไปอำแขกของเราต่างๆทั่วประเทศขนาดน้องจอยเองก็อำมาแล้ววันนี้เราก็เลยเอาคืนเลยแหละครับ
ใช่ใช่ อ๋อเหรอ
เออ
เป็นไงได้มากรุงเทพแล้ว
ขึ้นเครื่องบินด้วยค่ะ
ขึ้นเครื่องบินด้วย
นี่น้องจอยเป็นยังไงบ้างคะการเดินทางของน้องจอย
เป็นครั้งแรกค่ะ โอ้ตื่นเต้นมากค่ะ ไม่เคยขึ้นเครื่องบิน
เล่าให้ฟังซิว่าเครื่องตอนเครื่องมันขึ้นมันเป็นยังไงครับ
โอ้หายใจไม่ออก <laughs> ตื่นเต้นมากค่ะ
มันตื่นเต้นใช่ไหม ได้ดูเรื่องราวของน้องจอยและพี่ขอพูดแทน คนไทยทั้งประเทศนะครับว่าเราขอชื่นชม ในความมุ่งมั่นในความตั้งใจคุณเป็นเด็กดีอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นแบบนี้หมายถึงว่า ทั้งที่โตขึ้นมาในสภาพที่ หลายคนอาจจะบอกว่ามันไม่โอเค แต่กลับกลายเป็นว่าเรามีความอยากจะเป็นคนที่มุ่งมั่นช่วยเหลือคนอื่นมันได้มาจากใครคะความคิดแบบนี้
จากคุณยายค่ะ คุณครูด้วย เพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโตยายก็ให้ความรักหนูตลอด ไม่ได้แบบว่าหนูไม่รู้สึกว่าหนูขาดค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูได้เต็มที่ทุกอย่าง
เมื่อกี้ถามคุณหนุ่มแล้วว่าชีวิตน้องจอยดีขึ้นขนาดไหนหลังจากที่เรามอบซิงเกอร์ไปให้ถามน้องจอยเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงคะ
ดีขึ้นมากค่ะ เพราะว่ายายก็ไม่ต้องลำบากไปข้างนอก เพราะว่ามันไม่มีไฟด้วยอันตรายอย่างเนี้ย ก็มีเครื่องซักผ้า ผ้าก็แห้งทันอย่างเนี้ยค่ะ
ได้สมใจแล้วนะเตา
อืมได้สมใจ
ได้ค่ะ
ก็ดีเหมือนกันใช่ไหมคะพัดลมก็ดีเย็นไหมฮะ
ค่ะ เย็นมากค่ะ
นะครับทีวีด้วยใช่ไหมยายชอบไหมครับ
ใช่ ชอบมาก น้องเฝ้าหน้าทีวีไม่ไปไหนเลย
ด้านว่าแล้วได้กลับมาอยู่ในบ้าน
เออ นี่เล่าให้เราฟังอีกสักครั้งสิครับทำไมถึงตัดสินใจไม่เอาแล้วคะ
หนู หนูที่ว่าหนูลำบากแล้ว แต่ว่าหลายคนก็ลำบากมากกว่าหนูค่ะ หนูอยากให้เขาได้รับโอกาสเหมือนกับหนู ก็เลยหนูขอไม่รับทุน
โอ้สุดยอดมาก
เห็นไหม เขาคิดจะแบ่งให้คนอื่นต่อแบ่งให้คนอื่นต่อ
นั่งฟังอยู่ตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงครับฟังที่พี่หนุ่มเล่ารู้สึกยังไง
โอ้ตื้นตันมาก ขอบคุณพี่หนุ่มมากๆสำหรับทุกอย่างที่ทำให้หนูมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับจริงๆต้องขอบคุณทีมงานซิงเกอร์เพราะว่าแต่ละเคสที่เราไปทั้งทีมงานของวู้ดดี้แล้วก็ทีมงานซิงเกอร์จะคุยก่อนว่า
ครับ ครับ
อะไรของเขาที่มันสามารถเติมเต็มชีวิตเขาแล้วก็สามารถไปต่อได้
อืม ครับ วู้ดดี้เชื่อว่าน้องจอยกำลังทำให้คนไทยทั้งประเทศ ประทับใจนะครับกับคำตอบของเธออยู่นะครับแน่นอนอย่างที่คุณหนุ่มบอกเราต้องขอบคุณซิงเกอร์ด้วยที่ร่วมเดินทางมากับพวกเรามาโดยตลอดนะครับความสุขทุกสิ่งเป็นจริงที่ซิงเกอร์นะครับ